สวัสดีค่ะ พบกับครูไบร์ทใน English Variety by ครูไบร์ทนะคะ วันนี้ครูไบร์ทมีคลิปเกี่ยวกับหัวข้อที่ว่าคำว่ารับปริญญาในภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่าอะไรกันนะคะ จะมีรายละเอียดอะไรบ้างนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะคะ เวลามีคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนเนาะ ทั้งสองช่องทางเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แล้วก็ YouTube นะคะ ที่ช่อง English Variety by ครูไบร์ทได้เลยค่ะ คำว่ารับปริญญานะคะ ในภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า commencement ceremony commencement ceremony นะคะ เป็นแบบอเมริกัน ส่วนคำว่า graduation ceremony graduation ceremony นะคะ เป็นแบบอังกฤษนะคะ สองคำนี้นะคะ แปลว่ารับปริญญาทั้งคู่ ตัวอย่างเช่น My friend will attend a commencement ceremony. My friend will attend a commencement ceremony นะคะ แปลว่าเพื่อนของฉันเข้าพิธีรับปริญญา ความหมายเดียวกับ My friend will attend graduation ceremony. My friend will attend graduation ceremony นะคะ ส่วนคำว่า commencement rehearsal commencement rehearsal นะคะ แปลว่าพิธีซ้อมรับปริญญาค่ะ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ คลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรนั้นต้องติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้ครูไบร์ทขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย